สวัสดีครับทุกคน ผมสราวุธขุนทรงอักษรนะครับ ก็ ปกติเนี่ยก็ ส่วนมากใช้โซเชียลอยู่ทาง Facebook นะครับ ไม่ค่อยที่จะ นำเสนอตัวเองผ่าน YouTube เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนติดตามครับ แต่เผอิญว่าเนี่ยเพื่อนๆบางท่านเขาบอกว่าผมเนี่ยเวลาเล่าเรื่องอะไรแล้วเนี่ย มักจะมีคนสนใจฟังเป็นแน่ <laughs> ให้กำลังใจผมน่าดูเลย แต่ว่าผมพูดไม่เก่งเท่าไหร่ละครับ แต่ว่าก็ในเมื่อเขาอยากจะให้ผมลองเล่าโน่นเล่านี่บ้าง ก็อยากจะลองดู แล้วก็เผื่อว่าหลายๆท่านอาจจะชอบ ก็จะได้ ร่วมรับฟังไปด้วยกัน ฟังผมเล่าเรื่องต่างๆนะครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำตัวนิดนึงว่าผมเนี่ยชื่อสราวุธขุนทรงอักษรนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยก็เขียนเพลงลูกทุ่งให้กับศิลปินหลายๆท่าน แล้วก็ หน้าเฟซผมก็ใช้ชื่อสราวุธขุนทรงอักษร ตรงๆ ใน YouTube ก็ถ้าพิมพ์ชื่อผมก็จะมีเพลงของศิลปินต่างๆให้ฟัง เพราะว่า ผมเนี่ยใช้สื่อโซเชียลในทางการเป็นครูเพลงนะครับ สายลูกทุ่งและลูกกรุงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าผมเนี่ย เห็นว่า Facebook ของผมหรือ YouTube ของผมเนี่ยผู้ติดตามน้อย แล้วก็จะจำเจกับการที่ จะมีแต่ผลงานลูกทุ่งอย่างเดียวเนี่ยก็จำเจเกินไป ก็เลยคิดว่าผมหาเรื่องต่างๆมาเล่าบ้าง เพื่อเป็นการผ่อนคลาย และก็เป็นการเสนอแนวทางใหม่ๆ จะได้ไม่จำเจเกินไปนักนะครับ ผมเล่าเรื่องต่างๆไว้ในเฟซและใน YouTube บางเรื่องนะครับ แต่ว่าก็พูดติดๆขัดๆทำให้ผมเนี่ย รู้สึก <laughs> ไม่เก่งเลยครับกับการที่จะเล่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้กับคนฟังอย่าง ที่เขาจะสนใจฟังจริงๆ ก็รอดูคราวนี้ว่าผมเนี่ยจะ เผยแพร่ การ เล่าเรื่องต่างๆได้ดีแค่ไหนนะครับ ผ่าน YouTube บ้างนะครับ ผมอารัมภบท มา ชั่วครึ่งกั้นธูปก็คิดว่า จะเริ่มเล่าในสิ่งที่คิดว่าวันนี้จะเอามาเป็นประเด็นสักเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ก็คงจะต้องเริ่มเรื่องจากการที่เรามีเรื่องราวของเราเอง แล้วก็คงจะแตกประเด็นออกไปบ้างเพื่อความน่าสนใจ แล้วก็จะเป็นความ และจะให้แง่มุมแง่คิดบ้างนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เกิดวิชาการเสียจน คนฟัง เบื่อหน่าย <laughs> ก็เล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวจะได้ไม่ต้องเรียบเรียงด้วยครับ เพราะว่าขี้เกียจเขียนสคริปต์ครับ <laughs> ก็ ผมจะเริ่มด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองนะครับแล้วก็ชีวิตที่ผ่านมา ผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนภาคใต้นะครับ ผมเนี่ย เกิดที่ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดนะครับจังหวัดสงขลา ปีที่ผมเกิดเนี่ยก็ 2522 นะครับ บ้านของผมที่ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดนะครับเป็นพ.ศ.ที่ผมเกิดเนี่ยเชื่อว่านะครับ เป็นดินแดนไกลปืนเที่ยงอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่ามีแต่ชนบทท้องนาถนนหนทาง ไม่ดีมากๆแล้วก็ไกลจากตัวอำเภอค่อนข้างไกลสำหรับชาวบ้านอย่างเรา ทางสัญจรเนี่ยก็มีทางเรือแล้วก็ ทางลูกรัง ในยุคแม่ผมเนี่ยการไปอำเภอเนี่ยแหมเดินทางกันเป็นวันเลยครับ17 กิโลเท่านั้นเอง แต่ว่าลำบากมาก แล้วก็ยุคผมเองเนี่ยมีทางลูกรังแล้วแต่ว่าก็เป็นทางลูกรังที่ค่อนข้างที่จะ มีทางโคลนด้วยแล้วก็มีรถ เข้าออก หมู่บ้านเนี่ยน้อยมาก การจะไปอำเภอแต่ละครั้งนี่ก็ถือว่า แม่ลำบากจริงๆ เป็นงานใหญ่ๆมากๆผมเนี่ยถ้าได้ไปอำเภอนี่แต่งตัวหล่อเลย <laughs> เหมือนกับบ้านนอกเข้ากรุงของแท้ทั้งๆที่เป็นอำเภอเล็กๆอยู่ในอำเภอระโนดเท่านั้นเองนะครับบ้านผมเนี่ย ผู้คนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเป็นชาวนา นาซะ 99% เลยครับช่วงที่ผมเป็นเด็ก แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยก็ ผมเกิด22เนี่ยประมาณ อายุ10ขวบนี่ไฟฟ้ารู้สึกจะเพิ่งมานะครับพ.ศ. 2530ถึงมีไฟฟ้าใช้ถึงได้ดูทีวีกันบ้าง แต่ผมเนี่ยเกิดและเติบโตในท้องนาถิ่นชนบท หลังม่านหมอก จะว่าหลังเขาก็ได้ครับแต่ที่นั่นไม่มีเขา แต่ว่าก็เติบโตจากธรรมชาติบ้านป่าเมืองดอนจริงๆ ก็สงอำเภอตำบลบ้านขาวเนี่ย เป็นพื้นที่2ทะเลสาบนะครับก็คือทะเลน้อยนะครับติดกันเลยก็ถัดจากหมู่บ้านผมไปประมาณสัก ไม่กี่กิโลแล้วก็ทะเลสาบสงขลาซึ่งติดมาทางหัวป่า ตำบลหัวป่าซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้าน ตำบลบ้านขาวนั่นแหละครับ ทีนี้เนี่ย บ้านขาว ที่ผมเกิดและเติบโตเนี่ย มี คนกลุ่มหนึ่งก็จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่เขาเลี้ยงควายไล่ทุ่งประมาณว่าปล่อยเสรีในท้องทุ่งที่เขาเรียกว่าพรุนะครับมีหญ้าขึ้น ตลอดปีแล้วก็มีน้ำท่วมในฤดูฝน เขาก็จะปล่อยควายตามฤดูกาลให้มันกินหญ้าไปตามวิถีของมันแล้วก็จะมีคอกเอาไว้ให้ แต่ละโขลงแต่ละโขลงมันก็จะรู้กันว่า ของมันมีคอกอยู่ตรงไหนมันก็จะรวมกลุ่มรวมตัวกัน ก็เขาจะสร้างขนำเอาไว้สำหรับเฝ้าควายหรือนอนประจำ บางคืนบางเวลาในกรณีที่ว่าเขากลับบ้านไม่ทัน เพราะว่าอาจจะอยู่กันประมาณสัก 4-5 กิโลสมัยโน้นก็ถือว่าลำบากมากเฝ้าควายด้วย หาปลาด้วยคนหาปลาก็จะใช้ขนำน้อยเนี่ยเพื่อที่จะ พัก หรือ พักแรม หรือพักร้อนในกรณีที่ ไปหาปลาหานกนะครับมีนกน้ำมีปลามี เลี้ยงควายคือมันเป็นพื้นที่ที่ว่าห่างออกไปจากชุมชนนะครับเขาเรียกว่าพลุนะครับติดไปทางทะเลน้อย ทีนี้เนี่ย เมื่อตอนผมเป็นเด็กอายุสัก 7-8 ขวบ 9 ขวบนะครับจำความได้แล้วล่ะ แม่น่ะ ซึ่งเป็นคนยุคก่อนผมประมาณสัก30 ปีท่านก็ได้เล่าเรื่องนึงให้ฟัง ก็เรื่องนี้แหละครับที่ผมเนี่ยจะหยิบยกขึ้นมาเล่าวันนี้อารัมภบทเสียพอสมควรเพื่อเท้าความหาต้นตอของอดีต และก็เรื่องราวนี้เนี่ยผมก็ได้อ้างอิงไป เล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรื่องที่ผมจะเล่าก็คือเรื่องนี้แหละครับที่แม่ผมเล่าให้ฟัง คือแม่ผมตอน เด็กๆนะครับแม่บอกว่าที่หมู่บ้านของเราเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับ เป็นผู้ชายที่แปลก กว่าผู้ชายคนอื่นๆ คือแกเนี่ยเกิดมาพร้อมกับปานขาวที่ลิ้น แม่เล่าเนี่ยก็ สำหรับผมเนี่ยฟังด้วยความเคลิบเคลิ้มนะครับเพราะว่าเราเป็นเด็กนะเราเป็นเด็กเราก็ยังไม่มีวิจารณญาณนะครับวิจารณญาณที่จะเชื่อ หรือไม่เชื่อนะครับก็ฟังแม่เล่า ก็แม่บอกว่า ผู้ชายคนเนี้ยเกิดมาพร้อมปานขาวที่ลิ้น คนที่มีปานขาวที่ลิ้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติพิเศษมากๆก็คือ แม่บอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะจับงูเห่านะครับ บ้านผมนี่งูเห่าเยอะ ด้วยมือได้แล้วถ้างูเห่าเนี่ยกัดเขาเนี่ยเขาก็จะเอาลิ้นนะครับ ที่มีปานที่ปลายลิ้นเขาเลียที่แผลงูกัด แล้วพิษก็จะสลายมาลายแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะ ต้องเสียชีวิตหรือต้องลำบากเพราะงูเลยก็เขาเป็นคนมีความสามารถพิเศษจริงๆผมก็ว่าเอ๊ะมันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย โตขึ้นมานะครับพอโตขึ้นมาสักระยะนึงเริ่มมีความคิดความอ่านมันจริงหรือ คนมีปานขาวเลียพิษงูแล้วพิษงูก็จะหายปรลาดไปแล้วก็ ไม่สามารถจะทำอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นพิษอย่างใดอย่างหนึ่ง พิษสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่มีพิษกัดเขานี่เขาจะไม่สามารถเขาจะสามารถที่จะ รักษาตัวเขาเองได้ด้วยการเลียแผลแหมแปลก แปลกมาก <laughs> ก็ลังเลอยู่ว่าพอโตขึ้นมาแม่เล่าเรื่องจริงไหมเนาะ ห่างแม่มานาน ไม่ค่อยได้ประสบพบเจอถามแกก็บอกจริงไอเราก็ว่ามันจริงหรือมันใช่หรือ คือแม่บอกว่าผู้ชายคนนี้ จับงูเป็นอาชีพนะครับเป็นหมองูขายงูจับงูลอกหนังงูกินเนื้องู ถูกกัดถูกอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาเป็นยอดคนนะครับทีนี้เนี่ย จุดจบของเขาเนี่ยมันมาถึงเมื่อวันวันหนึ่งแม่เล่าให้ฟังแม่บอกว่า วันนั้นเขาก็ไปหางู แล้วเขาก็ได้งูหลายตัวจับใส่เขาเรียกว่าใส่นะบ้านผมใส่เอาไว้ใส่ปลาก็ได้ใส่ปูก็ได้แต่มันเป็นใส่เนี่ย มันก็จะเป็นไม้ไผ่สานแล้วก็มี สะพายได้แล้วก็มีฝาปิดเปิดอยู่ด้านบนแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปก็ปิดฝาแล้วก็สะพายไปไหนต่อไหนมันจะเป็นซี่ไม้ไผ่ซึ่งถูกสานกัน เป็นลักษณะ เฉพาะนะครับก็ถ้าคนชนบทก็จะรู้จักแหละครับไอ้ไซตัวนี้ครับ ทีนี้เนี่ย คุณผู้ชายคนนี้ครับ แกจับงูเนี่ยใส่ปลานั่นแหละครับแกไม่ใส่อย่างอื่นแกถือว่าแกพิชิตพิษงูทุกชนิดได้แกก็ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แกก็จับงูเนี่ยใส่ ทีนี้เนี่ย ที่ที่แกไปหาเนี่ยคือพลุอยู่ที่ทางที่เขาเลี้ยงควายกันเยอะๆซึ่งมันห่างไกลชุมชนประมาณสัก 5-6 กิโล เข้าไปใน ค่อนข้างที่จะเป็นป่าพรุนะครับ ทีนี้เนี่ย เขาไปเจอแกนอนตายอยู่บนขนำหลังหนึ่งซึ่งคนเลี้ยงควายปลูกเอาไว้นะครับ สภาพศพเนี่ย ถูกงูกัดที่คอ ก็เลยตายคาขนำนั่นอยู่จนมีผู้คนไปเจอก็ข้ามวันแล้วนอนเขียวแล้ว คือเขาบอกว่างูมันกัดคอแกก็เลยเลียไม่ได้แกก็เลยตาย เท่านั้นแหละ เรื่องเนี้ย ผมก็ว่าโอ้ย มันเหมือนนิยายยังไงไม่รู้มันเหมือนนิทานมันเหมือนเรื่องเล่าหลอกเด็กมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้แม่พูดจริงพูดเล่นก็ไม่รู้ คือโตขึ้นมาเราก็ไม่ค่อยได้เจอแม่นะครับเจอก็ลืมถามจนนานจน เป็นหนุ่มใหญ่แล้วผม ก็ยังเก็บความคาราคาซังเรื่องนี้บอกมันเรื่องจริงเรื่องเล่นเนี่ย แม่มันบังเอิญจังงูกัดคอตายคือแม่เล่าว่าแกไปนอนที่ขนำนั้นแล้วก็เอางูเอาไซนะครับเอาไซมันซึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนกับหมอนสามารถที่จะรองคอแล้วแกหลับทีนี้งูมันก็เลยกัด เอาตรงร่องไม้ไผ่มันคงปริแตกอะมันก็เลยมีโผล่เขี้ยวมากัดที่คอแกแล้วแกก็ในเมื่อแกเลียมันไม่ได้ใช่ไหมครับ แม่บอก ตายเลย หมองูตายเพราะงูเลยสุภาษิตนี้เลย <laughs> คือผมเนี่ยพอโตขึ้นมามันก็ชักลังเลแม่เป็นคนตลกด้วยบางทีแกก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ขำทีนี้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เองครับเรื่องมันก็ปรากฏจริงๆด้วยว่าเรื่องที่แม่เล่ามันจริงหรือเท็จนะครับพอดีเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยผมกลับบ้าน ก็เลยไปมีโอกาสได้เจอกับตาจางแกเลี้ยงควายอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่แกเป็นวัยรุ่นยังแก 60-70 แล้ว70แล้วมั้งตอนนี้เจอแกก็เลยลองถามตาจางว่าตาจาง มันจริงไหม มันมีผู้บ้านหมู่บ้านเราสมัยก่อนมันมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีลิ้นขาวอ่ะลิ้นเป็นปานขาวแล้วเลีย พิษงู แล้วพิษงูก็จะสลายปรลาดไปแล้วแกก็จะไม่ตายอ่ะมันเหมือนกับว่าลิ้นแกเป็นอัศจรรย์อ่ะมีไหม ตาจางว่าไงรู้ป่ะครับ ตาจางบอกว่ามี ก็ที่ไปตายก็คือขนำกูที่กูสร้างเอาไว้เฝ้าไฟนั่นแหละ กูนี่แหละมั้งเป็นคนไปเจอ ตายไปเป็นวันแล้ว แล้วเราก็ถามต่อว่ามันจริงเหรอครับที่ว่า แกแลบลิ้นเลียแผลงูกัดที่ว่านั่นอ่ะแล้ว พิษไม่สามารถทำอันตรายแกได้แกบอกจริงอ่ะเอาตาจางอ้างว่าจริงไหมทีนี้แกบอกว่าขนำก็ขนำแกศพที่แกเจอก็แกแล้วพิษงูกัดคอแกก็จริงอ๋อเป็นอย่างนี้เองครับแม่เล่าเรื่องจริง ผมเองก็ถึงบางอ้อ ก็ว่าโอ้อัศจรรย์เนาะ คือเรื่องราวในโลกเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆอีกเยอะเลยนะครับ ไอ้กรณีลิ้นปานขาวเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสามารถ แก้พิษงูต่างๆแก้สัตว์มีพิษต่างๆกัดต่อยแล้วก็ไม่ทำอันตรายแก่คนได้แต่ก็ชื่อว่าหมองูตายเพราะงูจริงๆเลยนะครับเพราะประมาท ทำให้งูเนี่ยกัดในที่ที่ตัวเองไม่สามารถที่จะเลียได้ ก็คงจะเป็นบาปเป็นกรรม ที่กระทำต่อกันมาจนในที่สุดก็ได้สนองให้แกเนี่ยได้ ถึงแก่มรณาโดยไม่สมัครใจ ไปโดยประการฉนี้ เรื่องนี้เนี่ยยกมาเล่าเนี่ยก็ให้เห็นถึง การจองเวรจองกรรมกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราทำเขาเขาก็ทำเรา มีฤทธานุภาพถึงขนาดอัศจรรย์ใจขนาดนี้แล้วก็ยังต้องมาตายน้ำตื้นด้วยความประมาทแท้ๆ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้เล่าให้กันฟัง แล้วก็ให้เป็นคติสอนใจด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> เรื่องแปลกๆแบบนี้เนี่ยควรที่จะเอามาหยิบยกมาเล่าจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องราวอัศจรรย์ในโลกเนี่ยยังมีอีกมากนะครับก็อย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งคัดง้าง หรือว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่างงมงายจนกว่าจะสืบสาวราวเรื่องแล้วจนเป็นที่ประจักษ์นะครับ ก็ ผมเล่าวันนี้ก็ไม่ได้หมายใจว่าทุกคนจะเชื่อแต่ว่าข้อมูลนั้นมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะสืบสาวราวเรื่องได้นะครับ วันนี้ผมใช้เวลาพอสมควรเล่าเรื่องนี้ก็ถือโอกาส ลาไปก่อน ถ้าเกิด มีการ หลายๆท่านได้ฟังและชอบมีการคอมเมนต์ เป็นการแสดงความคิดเห็น อย่างใดอย่างหนึ่งก็เชิญนะครับเพราะว่าเรา ได้ สนทนาปราศัยกันแม้ว่าจะไม่เห็นหน้ากันก็ตาม